สรุปติดเชื้อไม่มีเตียงให้ทำตามสามข้อนี้ สวัสดีครับมาพบกับหมอซันครับคลิปนี้ครับหมอจะมานำถ้าสมมติคุณจำเป็นถ้าสมมติคุณติดเชื้อแล้วคุณไม่มีเตียงหมอให้คุณทำตามสามข้อนี้ครับโดยคลิปนี้เป็นคลิปสรุปจากคลิปใหญ่ๆที่ผมเคยไลฟ์ไปก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะให้คุณเข้าใจแบบสั้นๆกระชับที่คุณเข้าใจเพราะว่าหลายๆเคสนะหลายๆคนบอกว่าอยากให้หมอพูดแบบสั้นๆนะกระชับมันหมอจะตัดสินใจทำคลิปนี้ออกมาแล้วกันให้ทุกคนเข้าใจเนี่ยเดี๋ยวคุณค่อยๆฟังกันไปแล้วกันเนาะโอเคครับเช่นเคยครับเพื่อไม่ให้การที่คุณพลาดคลิปดีๆครับสำหรับใครที่ อยู่ในห้องของหมอซันหมอฝังเข็มนะครับอยู่ช่อง YouTube คุณสามารถกด subscribe ที่หมอซันหมอฝังเข็มสำหรับใครที่ช่องของ Facebook คุณสามารถกดตามที่ drsun หรือหมอซันนะครับโอเคทีนี้ไอคลิปนั้นผมพูดว่าไงผมบอกว่าจริงๆแล้วหลักการก่อนที่คุณจะมีปัญหาเรื่องการถ้าคุณติดเชื้อแน่ๆก่อนเลยคุณคุณต้องโทรหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หก หก แปดก่อนนะเพื่อหาจะหาเตียงหรือจะติดต่อใครก็ได้ที่เป็นแบบลักษณะเป็นสิทธิ์ของคุณนะเพราะยังไงอันนี้เขาต้องรู้ก่อนแล้วว่าคุณติดเชื้อนั้นระหว่างการที่คุณรอในการระหว่างที่คุณรอเตียงนะรอเตียงเลยนะว่าคุณจะเอาเตียงตรงไหนหรือยังไงนะตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือดูแลตัวเองก่อนซึ่งหลักการที่หมอซันใช้บอกคือลักษณะของการ home isolation เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งที่คุณอยากจะบอกคุณรู้ก่อนคืออันที่หนึ่งนะสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องสังเกตอาการของตัวเองสังเกตอาการยังไงครับหลักการสองอันที่เรากลัวถูกไหมติดเชื้อโควิดเรากลัวเรื่องของการลงปอดพอลงปอดแล้วอาการหนักคุณอาจจะมีโอกาสเสียชีวิตได้อันนี้คือค่อนข้างอันตรายเพราะฉะนั้นให้คุณสังเกตอาการของคุณครับอันที่หนึ่งที่คุณสังเกตคืออาการของคุณจะต้องมีการเหนื่อยเกิดขึ้นอ่าถามว่าเหนื่อยยังไงเหนื่อยคือว่าคุณก็จะรู้สึกว่าเออเอาง่ายๆนะแค่พูดก็เหนื่อยแล้วอ่าหลายๆเล่มอาจจะบอกว่าคือเดินแล้วเหนื่อยขึ้นบันไดแล้วเหนื่อยหลายๆคนบอกว่าแค่คุณลุกแล้วก็ลุกยืนลุกยืนมันอาจจะเหนื่อยได้นะแต่นี้จริงๆผมบอกว่าอันนี้เอาแค่คุณ พูดแล้วคุณเหนื่อยอันนี้ก็มีอันตรายละอันนี้ยังไงคุณก็ต้องไปหาเตียงต้องติดติดต่อโรงพยาบาลให้ได้นะครับต่อไปวิธีการสังเกตอันนึงที่เพื่อเร็วขึ้นคือคุณควรจะมีเครื่องจับออกซิเจน sat
ให้แล้วนะคะ
โอเคไหมคุณจะมีเครื่องจับออกซิเจนในกระแสเลือดมาดูว่าเท่าไหร่ปกติคนเราไม่มาอยู่ประมาณเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยแล้วแต่เล่มเลยครับทีนี้บอกคนบอกเก้าสิบหกเรียกว่าไม่ดีเก้าสิบห้าเรียกว่าดีแล้วเก้าสิบสี่ว่าดีเอาง่ายๆสำหรับหมอซันถ้าสมมติถ้าคุณเอาไปใช้เลยนะคือต่ำกว่าเก้าสิบห้าเนี่ยคือไม่ดีละ โอเคไหมเมื่อไหร่ที่ออกซิเจนในเลือดคุณคุณต่ำกว่าเก้าสิบห้าอันนี้แสดงว่าเริ่มไม่ดีละ โอเคไหมทุกคนนั้นอันนี้คืออยู่ในกลุ่มของเรื่องอาการเหนื่อยนะครับนะให้คุณมีสังเกตอาการของเหนื่อยคุณอันที่สองคือจับออกซิเจน sat ในเลือดของคุณ อันที่สองครับยาที่คุณต้องมีครับอ่ะ สองจุดหนึ่ง ครับแน่ๆคือก็มีพาราเซตามอลนะพาราเซตามอลคุณต้องกินยาพาราไปได้เลยนะครับ สองจุดสอง คุณต้องมียาละลายเสมหะนะอาจจะเป็นแนคลองก็ได้เป็นอะซิทิลซิสเตอีนก็ได้เป็นบอมเฮกซีนก็ได้อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับยาเสมหะแต่ผมเน้นเหลือเกินนะครับว่าอย่าซื้อยากดการไอมา หมายผมพูดแล้วเนาะนะว่าถ้าสมมติคุณกดการไอทำให้เชื้อปกติมันมันลงเข้าไปร่างกายเราพยายาม compensate ขยับเอาเชื้อออกมาข้างนอกคุณจะเกิดเป็นเสมหะแล้วคุณพยายามจะไอออกมาถูกไหมแล้วคุณก็ทิ้งใส่ผ้าอ่าอ่าอะไรนะหน้ากากออกมาแล้วก็ทิ้งให้มันแบบเรียบร้อยอะไรอย่างงี้เนาะอะไรก็ว่ากันไปแต่พอเราคุณไปกินยากดการไอ จะทำให้ไอสิ่งที่ที่ควรจะออกมามันออกมาไม่ได้พอมาไม่ได้ปั๊บมันก็จะขังอยู่ข้างใน ทีนี้เชื้อมันก็จะยิ่งอยู่ข้างในอันนี้ไม่ดีโอเคไหมนั่นคือ สองจุดสอง สองจุดหนึ่ง คือยาพาราอัน สองจุดสอง คือยาแก้ไอถูกไหมยาแก้ไอบางคนจะมียาลดน้ำมูกอะไรก็แล้วแต่แต่โดยส่วนใหญ่เชื้อนี่มันจะลงปอดอยู่แล้วมันไม่ค่อยขึ้นข้างบน นะภาษาของทางการแพทย์เรียกว่า lower lower tract inspiration เอ้ยเออถูกแล้วนะด้านล่างด้านล่างนะครับ สองจุดสาม ครับ สองจุดสาม สิ่งที่คุณต้องมีติดบ้านอันหนึ่งคือเรื่องของฟ้าทะลายโจรซึ่งนี้ตอนนี้กรมการแพทย์อ่าแพทย์แผนแพทย์แผนไทยยอมรับแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่ผมจะบอกคือว่าการที่คุณจะกินฟ้าทะลายโจรนั้นความสำคัญอันที่หนึ่งคือคุณห้ามกินเกินหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัม ฟังอีกครั้งนะห้ามกินเกินหนึ่งร้อยแปดสิบ และไม่ควรเกินห้าวัน เท่านั้นยังไม่พอคุณต้องถามคุณหมอของคุณ อย่างอย่างดีเลยแหละว่า ฉันควรจะกินหรือเปล่าเพราะยาตัวนี้ชอบไปมีผลกับยาตัวอื่นชอบไปมีผลกับยาความดันให้ความดันตกได้ชอบไปมีผลกับยาเบาหวานน้ำตาลขึ้นได้อะไรเป็นต้นหรือจะทำให้อีกที่สำคัญคือบางคนที่เป็นโรคหัวใจและคุณต้องกินยาละลายเลือดอยู่มันจะทำให้เขาเรียกว่า ไอการเวลาในการแข็งตัวคุณมัน prolong หรือมันนานขึ้น ซึ่งอันนี้ไม่ดี นึกภาพปะเพราะฉะนั้นการที่คุณกินฟ้าทะลายโจรผมบอกเลยว่าไม่ผิดเพราะปัจจุบันนี้คือทางกระทรวงสาธารณสุขก็นับเป็นยาหนึ่งในการรักษา ระหว่างที่คุณจะรอฟามินิพาเวียเนี่ยนะนะครับ ก็คือคุณอาจจะมีตัวนี้ไปก่อนก็ได้แต่ต้องดูในรายการดูแลของคุณหมออย่างเคร่งครัด โอเคไหม โอเคไหมอันนี้เคลียร์ไหมแค่นี้ไหมนั้นอันที่หนึ่งพาราอันที่สองอะไรหรือห้านะครับจะกินยาลดน้ำมูกด้วยก็ได้ก็แล้วแต่อันนี้ สองจุดสาม คือเรื่องของฟ้าทะลายโจรที่จะช่วยได้นะครับทีนี้ข้อที่สามผมบอกอะไรอีกผมบอกว่าสิ่งที่คุณต้อง อ่าเขาเรียกอะไร คือที่ที่ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขบอกทั้งหมดสิบสองข้อว่าคุณต้องทำยังไงถ้าสมมติคุณอยู่ใน Home Isolation หรือคุณอยู่ในกักตัวที่บ้านเขาก็จะบอกว่าเอ่อ ล้างมือบ่อยๆนะไม่พบปะผู้คนอยู่ social distancing สองเมตรเอางี้ผมหลักการให้ผมเลยทุกคนจำง่ายๆเลยว่าการกักตัวก็คือการกักตัวคุณต้องอยู่คนเดียวในห้องแล้วคุณก็มีอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือมีสายชาร์จแบตมีอะไรที่ติดต่อข้างนอกได้นะเพื่อข้างนอกเอากับข้าวกับปลาให้คุณต้องมีห้องน้ำส่วนตัวทุกอย่างคือ isolate จริงๆ ผ้าเพอซักผ้าอะไรต้องอยู่กับคนอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่ต้องทำ ถูกไหมและในไลฟ์นั้นผมก็พูดไปถึงว่าและนอกจากนั้นล่ะที่ผมอยากจะเสริมซึ่งอาจจะไม่ได้บอกในทางของหลักสูตรอันที่หนึ่งคือผมเอามาจากข้อมูลความรู้เกี่ยวกับตอนนี้ผมเป็นอยู่เป็นหมอดูแลคนไข้ ไอ ซี ยู นะครับผมก็บอกว่าอ่ะมันก็ข้อเสริมไปนะที่คุณต้องสังเกตนะอันที่หนึ่งคืออยากอ่ะเป็นข้อสี่ไปแล้วเนาะ สี่จุดหนึ่งคือคุณต้องนอนคว่ำอ่าเพราะอะไรนึกภาพปอดมันอยู่ด้านหลังมีหัวใจอยู่เวลาคุณนอนแปะโอกาสที่มันจะกดทับมันก็ง่ายอยู่แล้วเขาเลยบอกว่าในหมอที่ ไอ ซี ยู เขาอยู่ในหมอเขาจะให้คนนอนคว่ำกอดหมอนสมมติว่านี่เป็นหมอนเอามากอดแล้วนอนคว่ำมานอนเนี้ยนึกภาพปะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะนอนคว่ำมันก็ช่วยทำให้การแลกเปลี่ยนของออกซิเจนในปอดกับตัวเลือดอ่ะมันมีการแลกเปลี่ยนกันได้ดีขึ้น โอเคไหมโอเคแล้วนี่อยากแนะนำให้คุณนอนคว่ำ เวลาคนที่เป็นเบาหวานผมอยากให้คุณมีเครื่องเจาะน้ำตาลสี่จุดสองคือวิจัยน้ำตาลเจาะเลยว่าน้ำตาลคุณเท่าไหร่โดยส่วนใหญ่ที่เรากังวลคือน้ำตาลมันจะตก นะแบบว่าเครียดหรืออะไรก็ได้แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นสูง นะก็ต้องควบคุมให้ดี สองจุดสาม คือคุณควรจะมีที่วัดความดันอยู่ในห้อง ส่วนตัวเลยเพราะอะไรเพราะพวกนี้เวลาคุณเป็นคือปัญหาคือหมอซันจะพูดในไลฟ์นั้นเลยบอกว่าสมมตินี่เป็นเส้นเลือดของคุณสมมตินี่เป็นเส้นเลือดนะเวลาคุณมีการติดเชื้อในกระแสเลือดมันจะทำให้เยื่อบางๆรอบเส้นเลือดคุณอ่ะมันมันฉีกออกมันถ่างออกทำให้น้ำมัน leak ความดันคุณอาจจะตกได้ ผมก็เปรียบเทียบบอกว่าเนี่ยเหมือนเวลาคุณวิ่งวิ่งวิ่งแล้วคุณมีเหงื่อออกอ่ะตามเม็ดเป็นเม็ดตามมีเหงื่อออกขึ้นมาเป็นเม็ดอ่ะอันเนี้ย แสดงว่ามันมีมันมีเหงื่อออกมาถูกป่ะร่างกายก็เหมือนกันเมื่อมีการติดเชื้อไอ้ permeability หรือ ผมไม่รู้จะพูดภาษาไทยว่าอะไรคือมันเหมือนเป็นที่มันปิดให้ท่อมันเนี่ย มันปิดอยู่ได้เนี่ยไม่ได้มีรูรั่วมาเนี่ย มันอยู่ได้แต่เมื่อไหร่ที่มันติดเชื้อไอ้ไอ้มันจะเกิดการถ่างออกของท่อเนี่ยแล้วทำให้คุณออกมาตามรูขุมขนความดันคุณจะตกได้ เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าคนที่เป็นความดันนะโรคความดันยาบางตัวอาจต้องลดลงเพราะความดันคุณอาจจะตกได้ เพราะที่ผมอยู่ ไอ ซี ยู เนี่ยยาความดันเนี่ยต้องต้องดูเป็นแบบ real time เลยครับทุกคน นะเวลาคุณแบบติดเชื้อลงปอด ไอ ซี ยู คนคนนี้จะต้องแบบดูเป็น real time เลยดูแบบติดตามระยะระยะเลยแต่ในเมื่อคุณไม่สามารถที่จะเข้าไปในโรงพยาบาลได้ตอนนี้คุณต้องดูแลตัวเองก่อนก็อ่ะไม่เป็นไรคุณก็เช็คความดันของคุณวัดความดันของคุณแล้วก็ถ้ามีโอกาสแล้วคุณหมอเขาแบบคุณได้เป็น home isolation อยู่ใน hospital อะไรอย่าลืมปรึกษาคุณหมอเสมอ โอเคไหมโอเคไหมวันนี้อันนี้นี่คือสิ่งสำคัญมากๆที่ผมพยายามจะสื่อในไลฟ์วันนั้นแต่วันนี้ก็มาทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆแล้วกันเนาะจะได้แบบว่าเผื่อใครแบบไม่มีเวลาฟังนั้นๆยาวๆแต่นี้ก็เป็นสั้นๆก็ทุกคนลองเอาไปใช้กันดู โอเคไหมโอเคไหมสุดท้ายท้ายสุดครับผมก็จะบอกว่า ยังไงคุณก็ต้องพยายามติดต่อให้คุณให้ได้เตียงให้ได้ หรืออย่างน้อยให้อยู่ในการดูแลของแพทย์ ถึงแม้คุณจะ home isolation อยู่ที่บ้านแต่คุณต้องมีการที่แบบมีดูแลกับแพทย์ที่แบบเหมือนอยู่อยู่ด้วยกันนะฮะเหมือนอยู่เขาเห็นเราอะเนาะจะผ่านทาง telemedicine ทางอะไรก็แล้วแต่เขาต้องเห็นเราเราจะได้บอกความเคลื่อนไหวหรืออะไรให้เขาไปได้ แบบนี้เป็นต้น โอเคไหมครับทุกคนโอเคไหมทุกคนเพราะฉะนั้นตอนนี้เนื่องจากว่าทุกอย่างมันกำลังหนัก สุดท้ายนี้ผมก็เลยจะฝากทุกคนว่ายังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะแล้วก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองเยอะๆนะใครที่ยังไม่ติดนะดีแล้วนะก็อย่างน้อยก็ระมัดระวังตัวก็ฝากกดแชร์ไลฟ์นี้แบ่งปันให้คนอื่นด้วยแล้วกันเพราะจริงๆแล้วการที่ผมทำไลฟ์นั้นคืนนั้นวันนั้นออกมาเพราะว่ามันมีคนไข้หลายๆคนที่ทักมาหาหมอซันว่าเอออยากจะให้ช่วยหาห้องหาเตียงให้หน่อยซึ่งผมบอกเลยว่าข้างในนี้ค่อนข้างแน่นพอสมควร นะค่อนข้างแน่นพอสมควร นะครับและหลายเป็นหลายๆเคสที่จะเห็นว่าหลายๆหลายๆโรงพยาบาลเขาเริ่มพยายามจะปิดปิดกันหมดละเพราะว่ามันมันมันรับไม่ไหวละบุคลากรหลายคนก็จะมีเริ่มมีการติดเชื้อไปบ้างแล้วแบบนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยและเดี๋ยวเจอกันคลิปในกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปไปคนอื่นด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ เพื่อไม่ให้การที่คุณพลาดที่ดีสำหรับใครดูช่องของ YouTube คุณสามารถกดติดตามได้ที่หรือกด subscribe ได้ที่หมอซันหมอฝังเข็มสำหรับใครที่ช่องของ Facebook คุณสามารถกดติดตามได้ที่ ดรซันหมอซันนะครับและสุดท้ายนี้ผมก็ฝากสโลแกนที่ผมบอกก็คือว่าเราจะ จริงๆมันจะเป็นเราจะหายป่วยไปด้วยกันนะก็จะเป็นว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันละกันแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้